สาเหตุนะครับที่ว่าเราใช้โรลออนนะครับแล้วแรก ๆที่ใช้ปุ๊บ ดับกลิ่นได้แต่พอทุกๆครั้งอ่ะตอนกลางวันก็ต้องพกไปด้วยทุกครั้งอ่ะอันนี้นะครับเราก็มีสองสาเหตุนะครับ อันแรกนะครับตัวของโรลออนที่คุณใช้อยู่นะครับอาจจะมีสารระงับกลิ่นกายที่น้อยครับคือเน้นเฉพาะน้ำหอมเป็นหลักนะครับผมถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะวิธีแก้ง่ายๆครับก็คือว่า เราก็เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นครับที่มีสารระงับกลิ่นกายที่เพิ่ม อย่างที่สองคุณเคยดมบ้างไหมครับ ฉีดโรลออนไปแล้วอ่ะเออไม่มีกลิ่นแฮะ แต่ทำไมมันกลิ่นมาจากจุดไหน ก็นี่แหละครับที่ผมบอกครับ แม้ว่าแม้ว่าบางท่านนะครับจะพยายามแก้ปัญหาโดยการเติมระหว่างวันก็เอามา ถูระหว่างวันครับ แต่มันก็ยังมีกลิ่นตัวอยู่ นี่แหละ เป็นที่ว่าหลายคนมีความคิดและเข้าใจว่าการที่เราจะดับกลิ่นเราต้องดับกลิ่นที่รักแร้เป็นหลัก จริง ๆ แล้วต่อมกลิ่นอ่ะหรือกลิ่นตัวเรา มันไม่ได้มีเฉพาะรักแร้ครับ รักแร้เป็นจุดที่มีต่อมกลิ่นมากหรือหนาแน่นมากกว่าทุก ๆ ที่ แต่ว่าต่อมกลิ่นจริงๆ แขนขามือข้อพับ คอมีหมดครับ แล้วทำไงล่ะคราวนี้ ไม่ยากครับ ถ้าหากจะประหยัดใช้โรลออนถูทุกที่ครับ นี่เลยครับ กลิ่นตัวมันจะมีมันจะรอดไหมมันก็คงไม่รอดครับ แต่ผมว่ามันน่าจะได้ไม่ทั่วหรอก ดังนั้นนะครับ มันจึงทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ผมเลยอยากแนะนำครับว่าถ้าหากอย่างนั้นเราต้องหาสบู่ที่ใช้ในการอาบน้ำทุกๆวันเนี่ยให้มันดับกลิ่นกายได้ ให้มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นตัวจุดอื่นออกมาครับ ถ้าหากวันนี้ยังหาไม่ได้ และคิดว่าเออมันคงไม่มีอ่ะผลิตภัณฑ์ที่ที่แบบเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ ผมอยากแนะนำครับนี่เลยสบู่และน้ำกายรีเฟรชครับใช้อาบน้ำเป็นประจำทุกวันครับเพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวทั้งตัวนะครับก็ถูกครอบคลุมด้วยสบู่แล้วครับทำให้มีกลิ่นตัวตลอดทั้งวันครับ